สวัสดีครับ พบกับ ขวัญ หรรษาพาตะลอนนะครับฮ่าออกลูกแล้วครับ สองแม่พร้อมกันเลย ออกมื้อเดียวกันครับ แต่ว่าห่างกันประมาณสองชั่วโมงนี่นะครับ ก็ออกอีกนะครับ แม่เราสิซนบ่ครับนี่ไปหาแม่เร็วๆนี่ตัวแม่เบิดทั้งสองครับ นี่ครับ นี่อีหมาหน่อยนี่เห็นบ่นี่ นี่ไปหาอีแม่เร็ว ไปเร็ว โอ้ตามกล่องตามกล่องนะครับ ตัวแม่บักอย่างงามครับ ออกมาคืนนี่ครับนี่ ตัวนั้นก็ออกมาคืนครับนั่นก็เลยเอาไว้ออกสมาชิกสองตัวแล้วครับ นี่ครับ จากที่เราลุ้นมากก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งพอดีครับ ก็ออกนี่นะครับ มาเลียขาคนขี้ดื้อตัวแม่ครับอันแม่เราเอาเอามาตามคนละตามคนละอ๋อยังน้ำคนคนยังยังน้ำคนคนยังล่ะยังน้ำคนคนละเอาเอาเอาสิไปน้ำคนคนยังสิไปน้ำคนเห็นยังสิไปน้ำคนเห็นยังวันนี้เอาเอาไปในอีแม่แล้วแล้วหุ่นนี่อีตัวที่ออกตัวแรกหมู่ครับ ออกตัวแรกอันนั้นออกตัวที่สองครับนี่แม่ตาสวดครับออกครับแม่หยอดครับหยอดโอ้ยจะมาเรียนน้ำกลนคนเนาะมาเร็วเอาไปหาอีแม่เร็วๆมาโอ้ยเบิ่งแม่แม่เรานั่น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 ส้นคนไหนหาอีแม่เร็วๆอย่านี่ครับโอ้จะแม่นจะแม่นเนาะโอ้ยนี่ครับแม่ตาสวดครับออกก่อนหมู่พร้อมเบิ่งนี่ครับข้างหลังก็มาเลียแต่คนเนาะโอ้ยนี่แม่ครับจะแม่นนี่แม่นี่ <laughs> ยังน้ำคนคนครับโอ้ยซื้อหยังเนาะซื้อหยังเนาะเอาเอาไปหาอีแม่พุ่นแม่ไปไปนี่แม่มาหาล่ะไปมาเร็วไปเบิ่งครับต้นยางนั่นก่อนเอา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 สิมานำคนเฮ็ดหยังไปนอนคือผีพุ่นแหมไปไปนอนคือผีพุ่นแหมเร็วๆนะครับโอ้ยโชคดีครับออกนำกันสองตัวได้น้องสองน้องครับนอนเฉยนอนนี่ครับนอนเฉยบ่สนใจไผแล้วแต่ไผสิไปไสครับตัวหนึ่งก็มุดอยู่ใต้รถไถนาโอ้ดื้อคักนี่นอนเฉยครับบ่ฮู้ว่าไผสิไปไส ถึงเวลานอนอย่างเดียวครับ ซับมันบ่แดดครับก็เลยนอนไป บรรยากาศของควายน้อยนะครับ โอ้ย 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 อืม อืมเบิ่งผู้นี้ใส่คนครับ ที่มันมักหยอกเนาะ เนาะ อืม อืม บ่ได้ถ่ายตอนออกครับ เพราะว่าตอนออกเรายามมื้อคืนนะครับ นะครับ กลับมาหม้องเก่า นะครับบ่ได้กินหญ้าง่ายดอก อืม นับแม่นสวัสดิ์เราบ่หายดอก โอ้ยเขาคนนั้นตัวนั้นจะเป็นดื้อครับมันย่างไม่พุ่นล่ะ ครับ มีแต่ตัวงามๆครับควายน้อยอ้วนๆนี่ นี่ครับ เบิ่งแล้วย่างนำคนโอ้ย โอ้ย อืม มีย่างนำคนดีครับ อืออืออือ อือ มามา เอาเอาเอาก็หน่อยกำลังเป็นบาครับนี่ มาย่างนำคนคนเฮ็ดหยัง ฮะ ม่วนซั่นบ่ มึงแม่มึงหุ่นอยู่นั่น ไป เร็วๆ ไป เร็วๆ โอ้ย หาอีแม่เร็วๆ แม่มาหอนแล้วไปวนวน ลักเด้อนั่น เฮ้ยนั่นเหยียบตีนคน ไปให้แม่มึงได้เห็นก่อนนั่นไป มันได้ดมมึง อืมลูกบ่อยากอยู่นำแม่เลย บ่มีแม่บ่ไป นี่ครับเงืดด้วยกันนี่นะครับ บ่สนใจไผแล้วแต่ไผสิไปไสแม่นบ่ อืมแม่นบ่แม่นบ่ แม่นบ่ อืมพุ่นครับจังแม่นขี้ดื้อพุ่น หูอยู่ซื่อ กลับมาหาพี่แล้วมาหาพี่แล้ว มาหาพี่แล้ว โอ้ยเมื่อคืนนี่เกือบบ่ได้นอนครับ ยากนำตัวนั้นยากตัวนี้ตัวหนึ่งน้องกำลังไหลออกตัวหนึ่งออกลูกครับ จักสิหลบไปตัวใด นี่แหละดีแต่พวกนี้น้อยนี่แหละนอนเซยนี่นี่ นอนเซยนี่ อืม มันนี้โอกาสดีครับก็เลยได้มาถ่าย ให้เบิ่ง ครับ อันนี้ถ่ายประมาณหกเจ็ดนาทีครับเนี่ย ได้ถ่ายส่ำนี้แล้วเพราะว่า ครับ เราสิคลองแล้วพุ่น บ้านำลูกครับลูกก็เป็นบ้าได้บ่อยู่นำแม่ แม่ทั้งสองครับคู่หนึ่งพอดี โอ้โชคดีครับเพราะแม่อยากได้ตัวแม่ อืม พี่เอามากลางๆเดินพี่ นะครับคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยว ถ่ายให้เบิ่งไหมครับ มื้ออื่นว่างๆครับ ส่ำนี้แหละครับ